โรงเรียนบ้านแก่งวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุโขทัย ผู้อำนวยการโรงเรียน ดร.เกียรติศักดิ์ วจีสิริ ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน โรงเรียนบ้านแก่งวิทยา มีจำนวนครูทั้งสิ้น 20 คน ซึ่งแบ่งเป็นข้าราชการครูจำนวน 17 คน พนักงานราชการจำนวน 2 คน และครูอัตราจ้างจำนวน 1 คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 235 คน แบ่งเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 135 คน เป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 100 คน การบริหารงานโรงเรียนบ้านแก่งวิทยา แบ่งกลุ่มงานบริหารออกเป็น 6 กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารทั่วไป กลุ่มบริหารแผนและการประกันคุณภาพ และกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน โรงเรียนบ้านแก่งวิทยา มีรูปแบบการบริหารจัดการศึกษาด้วยกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยใช้บ้านแก่งโมเดล บ้านแก่งโมเดล ประกอบด้วย Brainstorming กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ Professional Learning Community A. Active Learning การจัดการเรียนรู้เชิงรุก N. Nourishing ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน K. Knowledge ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน A. Attribute คุณลักษณะของนักเรียน E. Environment สภาพแวดล้อมทางการเรียน N. Network เครือข่ายของการเรียนรู้ G. Good Governance หลักธรรมาภิบาล โรงเรียนบ้านแก่งวิทยา ได้นำบ้านแก่งโมเดล เข้ามาใช้ในการบริหารการจัดการโรงเรียน แบ่งออกเป็น 4 ด้าน ได้แก่ ด้านความปลอดภัย ด้านโอกาสและการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านคุณภาพ และด้านประสิทธิภาพ การดำเนินการด้านความปลอดภัย โรงเรียนบ้านแก่งวิทยา ได้ดำเนินการจัดทำคู่มือเฝ้าระวังติดตามและแผนเผชิญเหตุ โดยมีการประชุมผู้เกี่ยวข้อง วางแผนการดำเนินงาน และจัดทำคู่มือเฝ้าระวังติดตามและแผนเผชิญเหตุ เพื่อเป็นคู่มือและแนวทางปฏิบัติ หากมีการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ในสถานศึกษา จัดทำมาตรการป้องกันภัยของนักเรียน ดำเนินการจัดทำมาตรการป้องกันภัยของนักเรียนในโรงเรียน ครอบคลุมภัยและอันตรายรอบด้านที่อาจจะเกิดขึ้นในสถานศึกษาเพื่อความปลอดภัยของนักเรียน จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี กำหนดโครงการกิจกรรมต่างๆ เพื่อการดำเนินงานตามแผนเผชิญเหตุและมาตรการป้องกันภัยของนักเรียน เช่น การซ่อมแซมปรับปรุงกล้องวงจรปิดในโรงเรียน การตรวจ ATK คณะครูและนักเรียนเป็นประจำ เพื่อป้องกันเหตุการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในสถานศึกษา การดำเนินการด้านโอกาสและการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา การดำเนินการของโรงเรียนบ้านแก่งวิทยา ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การแก้ไขปัญหาต่างๆ การเยี่ยมบ้านนักเรียน การติดตามนักเรียนให้กลับมาเรียน จัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลเพื่ออำนวยความสะดวกในการดูแลนักเรียนในทุกๆด้าน และที่สำคัญคือกิจกรรมแนะแนว ดำเนินการโครงการฝึกอาชีพสำหรับนักเรียนด้อยโอกาส การแนะแนวอาชีพและแนะแนวการศึกษาต่อ การดำเนินการห้องเรียน The Winner และดำเนินการห้องเรียนคุณภาพ Learn Education ดำเนินการกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมชุมนุม การส่งเสริมอาชีพ ดูแลทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนยากจน ทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ทุนเสมอภาค ทุนวิเชียรสรร และทุนยุวพัฒน์ การดำเนินงานด้านคุณภาพ สถานศึกษามีการดำเนินงานด้านคุณภาพ คือการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา แผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทของการศึกษา และสอดคล้องกับหลักสูตร กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมค่ายวิชาการ กิจกรรมโครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ทั้งระบบ สู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการส่งเสริมความสามารถในการวิเคราะห์คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแก้ปัญหา กิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์ คณะครูมีการดำเนินการในการอบรมพัฒนาตนเอง การทำ ID Plan คณะครูรายงานผลการอบรมสัมมนา และการทำข้อตกลง PA การดำเนินงานด้านประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านแก่งวิทยา ได้ดำเนินการโดยภาพรวม คือ สถานศึกษาใช้ระบบดิจิทัลในการบริหารจัดการ และการจัดการฐานข้อมูล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารการจัดการศึกษา เช่น ระบบข้อมูลนักเรียน ระบบการจัดการผลการเรียน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระบบพัสดุการเงิน ระบบสารสนเทศบุคลากร ระบบเว็บไซต์โรงเรียน ระบบ ITA ออนไลน์ การกระจายอำนาจให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วม การมีส่วนร่วมของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการภาคี 4 ฝ่าย การบริหารงานออกเป็น 6 กลุ่มงาน ซึ่งเป็นการกระจายอำนาจให้แก่คณะครูได้มีส่วนร่วมในการบริหารงานร่วมกัน ประสิทธิภาพในการประกันคุณภาพภายใน โรงเรียนบ้านแก่งวิทยา มีการนิเทศการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ การดำเนินการควบคุมภายในประจำปี จากการดำเนินการดังกล่าว ทำให้โรงเรียนมีผลงานหลายด้าน และได้รับรางวัลต่างๆ ได้แก่ รางวัลโรงเรียนต้นแบบลูกเสือ ผ่านการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ส่งนักเรียนเข้าแข่งขันกิจกรรมต่างๆ มากมาย ได้แก่ การวาดภาพดิจิทัล เป็นตัวแทนจังหวัดสุโขทัย เข้าประกวด To be Number One Idol ระดับภาคเหนือ ประจำปีการศึกษา 2564 ได้รับคัดเลือกเข้าประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร สวทช มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นอกจากนี้ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ดร.เกียรติศักดิ์ วจีสิริ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม PLC ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน การประกวดรางวัลหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่น ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรางวัลทรงคุณค่า สพฐ.โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 10 ระดับภาคเหนือ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่น ประจำปี 2563 จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย Good Officer องค์กรยอดเยี่ยม ดำเนินการจัดการสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการปฏิบัติงานและการจัดการเรียนรู้ สภาพแวดล้อมที่มีคุณภาพ มีคุณลักษณะ มาตรการความปลอดภัย ทั้งสุขภาวะทางกาย ทางใจ จากภัยคุกคาม และโรคอุบัติใหม่ Good Teacher เลิศล้ำวิชาการ ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตรงตามความต้องการของครูและบุคลากรทางการศึกษา มีคุณลักษณะ คือ มีความเป็นมืออาชีพ มีความเชี่ยวชาญในการปฏิบัติงาน มีความรู้ความสามารถ ทักษะด้านเทคโนโลยี เพื่อการจัดการเรียนการสอนและการปฏิบัติงาน มีทักษะด้านการสื่อสาร ทักษะการใช้คำถาม ให้คำแนะนำ และถ่ายทอดประสบการณ์ ด้านการสอนและการปฏิบัติงาน เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีจรรยาบรรณและปฏิบัติตามมาตรฐานวิชาชีพ Good Student สู่พื้นฐานคนดี นักเรียนได้รับการส่งเสริมพัฒนาให้มีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ซึ่งนักเรียนจะมีสมรรถนะที่จำเป็นในการเรียนรู้ตามหลักสูตรและการดำเนินชีวิต มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีคุณธรรม จริยธรรม มีความเป็นพลโลก มีความพร้อมทางด้านสติปัญญา สามารถเรียนรู้ได้เต็มตามศักยภาพ มีทักษะในศตวรรษที่ 21 มีทักษะในการใช้เทคโนโลยีในการสืบค้นข้อมูล สามารถวิเคราะห์และเลือกใช้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง สามารถดูแลความปลอดภัยของตนเอง และสามารถแนะนำผู้อื่นได้ มีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต และค้นพบความสนใจของตนในการประกอบอาชีพในอนาคต ปัจจุบันความเจริญรุ่งเรืองทางด้านวัตถุเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้สังคมโดยทั่วไปมีค่านิยมในการแสวงหาเงินทอง อำนาจ บารมี มากกว่าความสำคัญทางด้านจิตใจ จึงทำให้สังคมเสื่อมโทรมลง และทำให้เกิดปัญหาสังคมตามมามากมาย โรงเรียนบ้านแก่งวิทยาจึงเล็งเห็นความสำคัญของคำว่าจิตอาสา ซึ่งเป็นการเน้นให้นักเรียนมีการให้มากกว่าการรับ และต้องการฝึกให้นักเรียนเป็นผู้มีจิตสาธารณะ จึงได้ดำเนินการกิจกรรมลูกเสือจิตอาสาขึ้นในโรงเรียน กิจกรรมลูกเสือจิตอาสา มีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกจิตสำนึกการเป็นผู้มีจิตอาสา มีจิตสาธารณะในการช่วยเหลือสังคม เพื่อฝึกระเบียบวินัยเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ เพื่อปลูกฝังความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ผลจากการปฏิบัติกิจกรรม ลูกเสือจิตอาสา โรงเรียนบ้านแก่งวิทยาได้รับรางวัลโรงเรียนลูกเสือต้นแบบ ผู้กำกับลูกเสือโรงเรียนบ้านแก่งวิทยาได้รับคัดเลือกเป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติจำนวน2ท่าน ได้แก่ นางสาวรัชดาภรณ์กันสุข และนายสมศักดิ์โพแย้ม ดร.เกียรติศักดิ์วจีสิริ และนายสุรกิจนองขมวด ได้รับคัดเลือกเป็นวิทยากรลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน จังหวัดสุโขทัย